ไม่เคยอวดแม้มีเชื้อเจ้า เปิดสมบัติน้ำเงินบุญหนัก ทายาทเจ้าพระยา น้ำเงินบุญหนักหรือแม่เปี๊ยก เข้าสู่วงการจากการแสดงครั้งแรกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ผลงานแรกคือภาพยนตร์เรื่อง สาปสวรรค์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นักแสดงอาวุโสที่ปัจจุบันอายุ แปดสิบ ปีแล้ว ในอดีตที่เคยโด่งดังสุดๆกับการรับบทกระสือยายสาย ในละครเรื่องกระสือ เรียกได้ว่าด้วยพรสวรรค์ที่มีอยู่ในตัว นักแสดงอาวุโสผู้อยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า หกสิบ ปี สร้างสรรค์ทุกผลงานด้วยใจที่รัก กลายเป็นที่รักของคนบันเทิง โดยใช้ชื่อในวงการว่า ดาวรุ่งฟ้า เริ่มมีชื่อเสียงจากเรื่อง ชาติเสือ แสดงกับมิตรชัยบัญชา ออกฉายเมื่อปี สองพันห้าร้อย จากนั้นก็มีผลงานตามมาอีกเรื่อยๆ และบทเด่นอีกบทที่หลายคนจำได้ติดตามไม่มีวันลืม ก็คือบทกระสือยายสาย ในละครเรื่องกระสือทางช่องเจ็ด เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครั้งหนึ่งแม่เปี๊ยกเคยเล่าว่า คุณปู่นั้นเป็นเจ้าพระยา หรือว่าคุณพระอยู่กับรัชกาลที่หก คุณปู่เราก็เหมือนเป็นมือขวาคนสนิท เป็นคนจัดเรื่องเขียนละคร และท่านก็ได้เต็มเลยอยู่ที่บ้าน แล้วนามสกุลเดิมของเรา จารุวิจิตร เป็นนามสกุลจากรัชกาลที่หก ก็เลยคิดว่าตัวเองน่าจะได้มาจากคุณปู่ คุณพ่อเป็นราชการ คุณแม่เป็นคนจีน